สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับไลฟ์แนะนำการรับสมัครบุคคลเข้าศึกษา ในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ กับวันนี้พบกับพี่บิ่มอีกครั้งนะคะ เดือนดารารัตนกาสา นักวิชาการคอมพิวเตอร์งานรับเข้าศึกษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ และในวันนี้กับหัวข้อนะคะ แนะนำค่าย Dream to Science จากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากอาจารย์นะคะ จากภาควิชา คณิตศาสตร์สถิติและคอมพิวเตอร์นะคะ ให้เกียรติมาให้ข้อมูลกับน้องๆในวันนี้ ต้องขอต้อนรับอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อน อื่นเลยค่ะ ขอให้อาจารย์แนะนำตัวก่อนค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพัชรีวงศาสนนะคะ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาคณิตศาสตร์ค่ะ อาจารย์ก็ วันนี้ก็มีเรื่องราวมาแนะนำให้ เด็กๆฟังนะคะ หรือนักเรียนทุกคนที่สนใจเรียนสาขาคณิตศาสตร์นะคะ
ค่ะ ค่ะน้องๆจะได้ฟังแล้วนะคะ
ค่ะ
ว่าวันนี้อาจารย์มาจากภาควิชาคณิตศาสตร์นะคะ อาจารย์จะมาให้ข้อมูลกับน้องๆสำหรับน้องๆคนที่สนใจวิชาคณิตศาสตร์นะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากให้อาจารย์ ให้ทำความเข้าใจให้น้องๆทำความเข้าใจก่อนว่าสาขาคณิตศาสตร์เนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะอาจารย์
สาขาคณิตศาสตร์นะคะชื่อสาขาเราก็คือ วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาคณิตศาสตร์นะคะหรือว่าชื่อทางภาษาอังกฤษคือ Bachelor of Science นะคะ in Mathematics นะคะ สาขาคณิตศาสตร์เราจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มก็จะมีกลุ่มคณิตศาสตร์บริสุทธิ์ Pure Mathematics นะคะคณิตศาสตร์ประยุกต์ Applied Mathematics แล้วก็กลุ่มสถิติและธุรกิจหรือว่า Statistics and Business นะคะทั้ง 3 กลุ่มนี้จะมีความสัมพันธ์กันนะคะ ทั้ง 3 กลุ่มนี้จะมีความสัมพันธ์กัน แล้วก็ อาจารย์ก็จะลงรายละเอียดแต่ละสาขานะคะอย่างเช่น เริ่มจากสาขาคณิตศาสตร์บริสุทธิ์นะคะPure Mathematics เนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับการพิสูจน์ความจริง โดยการพิสูจน์นี้เราจะใช้ การพิสูจน์อย่างเป็นขั้นเป็นตอนสมเหตุสมผลนะคะ และการพิสูจน์นี้เรานำไปใช้ได้จริงนะคะนำไปใช้ได้จริงในหลายๆสาขาเลยไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์อย่างอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น วิทยาศาสตร์อย่างอื่นนะคะ อาจารย์ก็จะขอยกตัวอย่าง วิชาบางวิชานะคะในสาขานี้ก็คืออย่างเช่น ตัวแรกนะคะ เป็นหลักคณิตศาสตร์หรือว่า principle of math นะคะหลักคณิตศาสตร์คือเป็นวิชาเริ่มต้นของคณิตศาสตร์เลยนะคะ เป็นวิชาเกี่ยวกับการปูพื้นฐานของทฤษฎี ของทางคณิตศาสตร์นะคะซึ่งทุกคนจะต้อง เรียนผ่านตัวนี้มาเราอาจจะเคยเห็นในระดับมัธยมนะคะแต่วิชานี้จะเป็นวิชาปูพื้นฐานและสำคัญในหลายๆแขนงของคณิตศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเรียนตัวนี้นะคะ วิชาต่อไปอย่างเช่นพีชคณิตเชิงเส้นพีชคณิตเชิงเส้นตัวนี้ หรือมีชื่อว่า Linear Algebra นะคะ Linear Algebra เป็นวิชาที่ใช้ใน วิทยาศาสตร์หลายๆแขนงนะคะ อาจจะเป็น คณิตศาสตร์แน่นอนนะคะอาจจะเป็น ฟิสิกส์เคมีหรือแม้กระทั่งทางวิศวะนะคะจะใช้ Linear Algebra เยอะนะคะ หรือจะเป็นทฤษฎีจำนวนหรือว่า number theory นะคะเราอาจจะเคยเห็นมาแล้วเป็นการดูความสัมพันธ์ของ เป็นการดูความสัมพันธ์ของจำนวนนะคะว่าจำนวนนี้จำนวนนี้มีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ หรือการวิเคราะห์เชิงคณิตศาสตร์นะคะการวิเคราะห์เชิงคณิตศาสตร์เป็นต้นนะคะนี่คือ แขนงแรกนะคะเอามาดูแขนงที่2ก็คือคณิตศาสตร์ประยุกต์นะคะ คณิตศาสตร์ประยุกต์หรือ Applied Mathematics นะคะมีอะไรบ้าง อาจารย์ขอยกตัวอย่างสั้นๆนะคะอย่างเช่นวิชา Operation Research หรือว่าระเบียบวิธี การดำเนินระเบียบวิธีการดำเนินงานนะคะเดี๋ยวอาจารย์ยกตัวอย่าง นิดนึงเพื่อให้เกิดความสนใจนะคะ สมมติเรามีบริษัทหนึ่งเราต้องการที่จะส่งสินค้านะคะไปยังลูกค้าหลายๆที่ แล้วหลายๆที่นะคะอย่างเช่น100ที่หรือว่า1,000ที่เราจะทำยังไงที่จะให้การขนส่งนี้นะคะ ใช้เวลาน้อยที่สุดและใช้งบประมาณน้อยที่สุดนะคะอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ วิชาต่อไปก็คือ Math Modeling นะคะ Math Modeling ก็คือ ตัวแบบทางคณิตศาสตร์ตัวแบบทางคณิตศาสตร์เนี่ยนำไปใช้ในหลายๆอย่างแม้กระทั่งทางการแพทย์นะคะอย่างเช่นสมมุติเรามีวัตถุที่ต้องการที่จะดูภายใน อย่างเช่นการเอ็กซเรย์นะคะเราจะทำยังไงที่จะให้เห็นวัตถุนั้นนะคะเราก็นำวิธีเหล่านี้มาสร้างเป็นตัวแบบทางคณิตศาสตร์สร้างได้จริงๆนะคะแล้วก็ใช้จริงๆด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าใครสนใจทางคณิตศาสตร์ประยุกต์เราก็ มาเรียนได้นะคะแล้วเรานำไปใช้จริงๆนะคะ แล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้ายนะคะในสาขาคณิตศาสตร์ก็คือกลุ่มสถิติและธุรกิจนะคะซึ่งกลุ่มนี้เป็นกำลังเป็นที่สนใจนะคะแล้วก็ เป็นที่สนใจทั้งในปัจจุบันและในอนาคตต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมีการสอน ตัวแบบทางธุรกิจตัวแบบทางการเงินทฤษฎีความน่าจะเป็นนะคะพวกเราอาจจะเคยเห็นอาจจะเคยได้ยินทฤษฎีความน่าจะเป็นมาละ อย่างเช่นการโยนเหรียญพวกนี้นะคะเราจะทำนายได้ยังไงนะคะ และพวกนี้นำไปใช้ได้จริงๆนะคะโดยเฉพาะนำไปใช้ในบริษัทประกันภัย บริษัทเทคหรือว่าเทคโนโลยีพวกนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะการวิเคราะห์ข้อมูลหรือที่เรียกว่า Data Science นะคะ Data Science เหล่านี้ใช้คณิตศาสตร์อย่างจริงจังนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์อย่างเช่นทฤษฎีความน่าจะเป็นนะคะเราก็ นำไป เป็นวิชาในเป็นใน นำไปอยู่ในวิชาการวิเคราะห์ข้อมูลได้นะคะ แล้วก็ อาจารย์ได้มีโอกาสไป ดูงานที่ต่างประเทศนะคะซึ่ง เหล่านี้ซึ่งบริษัทเทคที่อาจารย์ไปดูงานนะคะใช้ ทฤษฎีความน่าจะเป็นใช้ตัวแบบทางคณิตศาสตร์ในการวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้จริงๆเลยนะคะแล้วก็ เขาก็จะมีการรับสมัครงานโดยเฉพาะจบทางคณิตศาสตร์ ที่มีความชำนาญทางด้านนี้จริงๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจที่จะทำงานทางด้านเอกชนนะคะหรือทางบริษัท บริษัท พวกนี้นะคะหรือบริษัทประกันภัยพวกนี้บริษัททางด้านการเงินนะคะก็มาเรียนกลุ่มสถิติและ ธุรกิจนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นคร่าวๆของการเรียน
ค่ะ
สาขาคณิตศาสตร์นะคะซึ่งเราก็จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มตามที่อาจารย์ได้พูดไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ จากที่อาจารย์ได้แนะนำน้องๆไปนะคะเหมือนจะมีวิชาที่เอาไปทางธุรกิจด้วยก็มีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยถ้าน้องๆสนใจเรียนสาขาวิชาคณิตศาสตร์ค่ะอาจารย์จะต้องเป็นน้องกลุ่มไหนคะม.6
ค่ะ
ได้ไหมคะหรือว่าต้องเป็นกลุ่มปวชปวสได้ไหมคะหรือ
เป็นน้องๆกลุ่มม.6 ค่ะเฉพาะม .6 ค่ะ
อ๋อต้องเป็นม .6 นะคะแล้วผลการเรียนล่ะคะอาจารย์
ค่ะ และเกรดจะต้อง 2.0 ขึ้นไปค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ต้องมีความถนัดเราชอบต้องคณิตศาสตร์เลยใช่ไหมคะหรือยังไง
จริงๆถนัดได้ก็ดีค่ะแต่ถ้าไม่ถนัดเรามาเรียนมาฝึกด้วยกันก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> อาจารย์จะเริ่มต้นให้ใหม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราก็จะเริ่มต้นเริ่มฝึกฝนเริ่ม
อืม
ทุกอย่างใหม่หมดเลยเราไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมดมาจากมัธยมนะคะเรามาฝึกพร้อมกันเรามาเรียนรู้ใหม่เรามาเริ่มต้นกันใหม่เรียนรู้ใหม่นะคะ
ค่ะ คือถ้าพูดถึงว่าคณิตศาสตร์เนี่ยเด็กๆหลายคนก็เริ่มแบบว่าเออยากเกินไปสำหรับเขานะคะแต่ว่าถ้าได้ยินอาจารย์การันตีให้เราว่าน้องๆเนี่ยมาเริ่มต้นใหม่กับที่อาจารย์ตรงนี้เนี่ยอาจารย์จะพาน้องๆไปข้างหน้าเองนะคะ
ค่ะค่ะมาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ ค่ะค่ะ
คำถามต่อไปเลยค่ะอาจารย์เมื่อน้องๆมาเรียนที่สาขาวิชาคณิตศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแล้วเนี่ยสวัสดิการที่น้องๆจะได้รับค่ะอาจารย์มีอะไรบ้างเช่นทุนการศึกษาหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่น้องจะได้รับอะค่ะอาจารย์
ค่ะ เราก็จะมีทุนอันดับแรกเลยนะคะทุนกยศ นะคะอันดับที่สอง ทุนกยศนี่ทุกคนก็ สามารถที่จะกู้ยืมได้นะคะ
ค่ะ
โดยที่เงื่อนไขผ่านนะคะ อันดับที่สองเราก็จะมีทุนเรื่อยๆนะคะทุนของคณะตามประกาศของคณะนะคะ
ค่ะ
ทุกคนก็คอยดูตามประกาศของคณะหรือของมหาวิทยาลัยนะคะก็จะมีทุนสนับสนุนการศึกษาเหล่านี้นะคะ
ค่ะ
เรื่อยๆทั้งปีนะคะเรื่อยๆนะคะ
อืมค่ะ แล้ววัสดุอุปกรณ์ห้องเรียนล่ะคะอาจารย์น้องๆจะได้รับความสะดวกสบายตรงไหนบ้างคะอาจารย์ ห้องเรียน
ที่ภาควิชาคณิตศาสตร์นะคะจะอยู่ชั้น2ตึกวิจัย เราก็จะมี ห้องสำหรับห้องพักนิสิตห้องพักนักศึกษานะคะแล้วก็
อืม
จะมีสถานที่ให้อ่านให้ติวให้คุยทำกิจกรรมกับพี่ๆนะคะ
ค่ะ
แล้วสำหรับชั้นปีที่4นะคะชั้นปีที่4เราจะมีห้องโปรเจกต์นะคะห้องโปรเจกต์หรือ
อืมค่ะ
ห้อง เพื่อที่จะฝึก แล้วก็ทำโครงงานให้เราจบให้เรามีสมาธิแล้วก็มีห้องสมุดด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ มีที่ปรินเตอร์มีสิ่งอำนวยความสะดวกมีคอมพิวเตอร์ให้ทำงานในตรงนั้นนะคะ
เรียกว่าสะดวกสบายนะคะ
ใช่ใช่ปริ้นฟรีนะคะทุกอย่างฟรีนะคะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น้องๆหลายคนสนใจนะคะก็คือว่าเมื่อเรียนสาขาคณิตศาสตร์ไปแล้วค่ะอาจารย์จบไปเนี่ยสามารถทำงานอะไรได้บ้างคะ
เป็นอะไรที่เป็นความฝันของเด็กๆแต่ละคนนะคะ
คำถาม ค่ะ
อันดับแรกนะคะหนึ่งละเป็นคุณครู
ค่ะ
ถ้าใคร สนใจทางด้านคุณครูนะคะเราก็ เป็นคุณครูได้ซึ่งรุ่นพี่ที่จบไปนะคะเป็นคุณครูกันเยอะพอสมควรประมาณ
อืมค่ะ โอ้เยอะเลยนะคะ
70-80% นะคะนอกจากนั้นก็ไปเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกนะคะเพื่อที่จะ
อืมค่ะ
บางคน ใฝ่ฝันที่อยากเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยหรือเป็นนักวิจัยนะคะเราก็ ไปเรียนต่อปริญญาโทต่อได้นะคะซึ่งจะมีประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ นักสถิติเหล่านี้ เราเป็นอาจารย์ก็ได้หรือเป็นนักสถิติ ในบริษัทเอกชนนะคะในบริษัทเอกชน บริษัททางด้านการเงิน
ค่ะ
นะคะ หรือจะเป็นหน่วยงานราชการก็ได้นะคะ
อืมได้หลากหลายนะคะ
หน่วยงานราชการก็ได้จริงๆแล้วบริษัทเอกชนรับสมัครนักสถิติเยอะพอสมควรนะคะเยอะมากเพราะว่ามีความสำคัญในการ
อืมค่ะ
อย่างเช่นเราจะวิเคราะห์เศรษฐกิจ เราจะต้องใช้นักสถิติ ที่ค่อนข้างมีความชำนาญนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบทางนี้ก็เรียนสถิติไปเยอะๆนะคะ สนุกแล้วก็ หรือจะประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวก็ได้อย่างเช่นเป็นติวเตอร์เป็นอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำงานด้านเอกชนทางภาคเอกชนนะคะอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปอย่างเช่น บริษัทประกันภัยบริษัท tech หรือที่เรียกว่า tech company นะคะอันนี้ รับสมัครผู้ที่มีความเชี่ยวชาญอย่างเช่น probability หรือความน่าจะเป็นหรือจะเป็นพวก operation research นะคะระเบียบวิธีวิจัยหรือตัวแบบทางคณิตศาสตร์พวกนี้นะคะ ก็ทำงานทางภาคเอกชนได้นะคะ
อืมค่ะหลากหลายนะคะค่อนข้างจะหลากหลายทั้งจะเป็นภาครัฐแล้วก็เอกชนเลยนะคะ
ค่ะค่ะทำได้จริงๆค่ะอันนี้อาจารย์ไปศึกษามาแล้วก็ไปเห็น
ค่ะ
งานทางด้านเอกชนข้างนอกมาเพราะฉะนั้นอาจารย์นำมาพูดได้แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์นะคะเผื่อเด็กๆมีความฝันแล้วก็ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สำหรับน้องๆที่กำลังรับชมไลฟ์นี้อยู่นะคะถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอะไรอยากถามอาจารย์เนี่ยถามเข้ามาในไลฟ์ได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่บิ่มจะถามให้อาจารย์สดๆตรงนี้แล้วให้อาจารย์ตอบตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะยินดีมากค่ะค่ะ
ค่ะ กับคำถามต่อไปค่ะอาจารย์คำถามนี้น้องๆน่าจะเป็นคำถามฮอตฮิตเลยคือในระหว่างนี้ถ้าเกิดว่าน้องยังตัดสินใจไม่ได้ว่า อาจจะชอบคณิตศาสตร์อยู่แต่ไม่มั่นใจว่าจะเรียนคณิตศาสตร์
ค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีดีไหมหรือจะเป็นที่มหาวิทยาลัยอื่นอยากให้อาจารย์ให้คำมั่นแล้วก็ให้น้องๆมั่นใจว่า
ค่ะ
ทำไมน้องจึงควรเลือกเรียนที่สาขาคณิตศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะ ที่สาขาเรานะคะพวกเรามีความพร้อมใน ทุกๆด้านนะคะคือถ้าพวกเราไม่มียังไม่มีพื้นฐานหรือพื้นฐานที่ยังไม่ ยังไม่มากพอไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องกังวลเลยพวกเราจะมาเริ่มต้นกันใหม่
อืม
ทั้งคณิตศาสตร์พื้นฐานทั้งด้านภาษาอังกฤษ ทุกอย่างเราจะไปด้วยกันนะคะเราจะอาจารย์ทุกท่านมีความพร้อมมีความ
ค่ะ
ยินดีมากที่จะ เริ่มต้นไปด้วยกันศึกษานะคะรับฟังทุกสิ่งทุกอย่างของเด็กๆว่าพวกเราจะ ไปยังไงเพราะว่าเด็กแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันไม่เป็นไรเลยนะคะพวกเราไม่จำเป็นต้องรู้อะไรมาทั้งหมดมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะอาจารย์ทุกคนและเจ้าหน้าที่มีความพร้อมทุกอย่างนะคะ
ใช่ ขอบ
เรียนไปด้วยสนุกสนานไปด้วยนะคะอันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญในการเรียนนะคะเรา
ค่ะ ค่ะ
สนุกสนานทำกิจกรรมไปด้วย
ค่ะอาจารย์ได้ให้ น้องๆตอบคำถามน้องๆว่าให้ความมั่นใจว่าทำไมจึงควรเลือกเรียนที่สาขาคณิตศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีของเรานะคะทีนี้เนี่ยได้ข่าวว่าตอนนี้เรากำลังเปิดรับสมัครโครงการค่ายอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์โครงการ
อ๋อ
Dream to Science
ค่ะ ค่ะ
ค่ะผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ผลตอบรับก็คณิตศาสตร์ก็มาก็ดีมากนะคะมี
ดีใช่ไหมคะ
น้องๆมาร่วมกิจกรรมเยอะ หลายร้อยทุกปีนะคะแต่เนื่องจากปีนี้เราพิเศษหน่อยคือเราจะจัดแบบออนไลน์นะคะเนื่องจากเรายังไม่สามารถเจอกันได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะจัดออนไลน์ก่อนซึ่งครั้งแรกก็จะเป็นวันที่
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
21 สิงหาคม นะคะ 21 สิงหาคมครั้งที่
ค่ะ
2 ก็จะเป็น วันที่ 4 กันยายนนะคะเด็กๆคอยดูประกาศทางมหาวิทยาลัยนะคะ
ค่ะอาจารย์คะลักษณะของกิจกรรมที่อาจารย์เปลี่ยนรูปแบบเป็นออนไลน์เนี่ยอาจารย์จะให้น้องๆมีกิจกรรมอะไรให้น้องๆบ้างคะอาจารย์
ค่ะ รูปแบบก็คืออย่างเช่น เราจะแนะนำอันดับแรกนะคะแนะนำมหาวิทยาลัย
ค่ะ
แนะนำภาควิชา
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีรุ่นพี่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง ว่าเป็นยังไงแล้วก็เราก็จะแชร์ เหล่านี้กับ ภาควิชาอื่นด้วยนะคะว่าเป็นยังไงว่า ความหลากหลายของชีวิตในมหาวิทยาลัยเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
รุ่นพี่ที่กำลังเรียนอยู่ว่าเป็นยังไงแบบ สิ่งเหล่านี้นะคะ
น้องๆคนไหนที่อยากสร้างแรงบันดาลใจนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็ ตอนนี้เหลือเวลารับสมัครค่ายอีกไม่เยอะแล้วนะคะปิดรับสมัครอาทิตย์นี้แล้วนะคะ
ค่ะ
น้องๆที่ยังลังเลอยู่ไม่มั่นใจว่าจะสมัครสาขาไหนดีนะคะลองเลือกลง สาขาคณิตศาสตร์ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กับคำถามต่อไปเลยค่ะอาจารย์ถ้าน้องๆได้มาร่วมกิจกรรมของโครงการค่าย Dream to Science ของเราแล้วค่ะอาจารย์
ค่ะ
คิดว่าน้องๆจะได้รับประโยชน์อะไรกลับไปบ้างคะอาจารย์
อันดับแรกเลยนะคะพวกเราจะได้เห็นมุมมองที่กว้างขึ้นว่าคณิตศาสตร์เอาไปทำอะไรได้บ้าง คณิตศาสตร์ นอกจากจะเป็นคุณครูหรือจะเป็นอาจารย์หรือทำงานอย่างอื่น เราทำอะไรได้บ้างประสบการณ์จากรุ่นพี่เป็นยังไงนะคะแล้วก็ บางทีเราอาจจะเราอ่านฝันอยากจะเป็น อยากจะทำงานบริษัทใหญ่ๆสักที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศนะคะอาจารย์ก็จะมี ประสบการณ์จากทั้งอาจารย์เองนะคะหรือจากรุ่นพี่มาเล่าให้ฟังนะพวกเราก็จะได้
ค่ะ
ภาพที่กว้างขึ้นจะได้มองว่าเราฝันอยากเป็นตรงนี้ตรงนี้นะคะจะได้เดินตามความฝันนะคะว่าเป็นยังไง
ค่ะ
นะ
สำหรับน้องๆนะคะที่สนใจจะสมัครค่ายของคณะวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็เป็นสาขาคณิตศาสตร์เนี่ยจะต้องเป็นน้องกลุ่มม.6
ค่ะ
ถูกไหมคะอาจารย์
ค่ะจะต้องเป็นน้องกลุ่มม.6
ม .6 กำหนดแผนการเรียนไหมคะอาจารย์
ค่ะ แผนการเรียน
วิทย์คณิตไหมคะหรือว่า ไม่กำหนด
ไม่ได้กำหนดค่ะ
<laughs> ไม่ได้กำหนดนะคะเป็นม .6
อย่างที่อาจารย์ว่าเรามาเริ่มต้นกันใหม่
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะเรามาเริ่มต้นกัน
แล้วก็กิจกรรมของอาจารย์ก็คือจัดวันที่ 21 สิงหาแล้วก็ 4 กันยา
ค่ะ ค่ะ
เป็นออนไลน์ทั้ง 2 รอบใช่ไหมคะ
เป็นออนไลน์ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ น้องๆจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจอะไรบ้างคะถ้ามาเข้าค่ายของเรา
มาไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะค่ะมาเลยค่ะสบายๆค่ะเดี๋ยวเรามารับฟังมาเริ่มต้นกันเลยค่ะไม่เป็นไรเนาะเตรียมจิตใจให้พร้อม
สบายๆ
นอนเต็มที่นะคะแล้วก็ มารับฟังเลยมาแชร์ประสบการณ์พวกอาจารย์หรือรุ่นพี่จะแชร์ประสบการณ์ให้ค่ะไม่ต้องมีอะไรมาเลยนะคะเตรียมใจให้พร้อมเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ มีน้องๆถามค่ะอาจารย์ในไลฟ์ว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นไปได้ไหมถ้าสมมติว่าเกรดเฉลี่ย 2.00 เนี่ยจะได้เข้าศึกษาในคณะวิทยาศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์เลยอะค่ะอาจารย์ถ้ามาเข้าค่ายตัวนี้ค่ะ จะได้เข้า
เราจะมีการสัมภาษณ์อีกทีหนึ่งนะคะเป็นไปได้ค่ะเป็นไปได้ขอแต่พวกเรามี
ค่ะ
ความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะมีความมุ่งมั่นความตั้งใจทำให้เราประสบความสำเร็จได้ทุกอย่างอาจารย์มั่นใจค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวอยากให้อาจารย์เชิญชวนน้องๆค่ะอาจารย์คนที่ยังลังเลอยู่แล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่ายมาถึงช่วงท้ายแล้วของการรับสมัครแล้วก็จะยังมีหลายคนที่เมื่อวานสมัครค่ายหนึ่งวันนี้ก็ยกเลิกแล้วมาสมัครอีกค่ายหนึ่ง
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะสมัครพรุ่งนี้จะยกเลิกอีกไหม
อ๋อค่ะ
ค่ะอยากให้อาจารย์เชิญชวนมาสมัครค่าย Dream to Science ของคณะวิทยาศาสตร์ของเราค่ะอาจารย์
ค่ะ เด็กๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะมาสมัครค่าย Dream to Science มาดูกันว่า คณะวิทยาศาสตร์เป็นยังไงประสบการณ์ของอาจารย์ประสบการณ์ของรุ่นพี่เป็นยังไงมาสมัครกันก่อน นะคะมาสมัครแล้วก็มาดูก่อนเดี๋ยวค่อยตัดสินใจนะคะมาดูมารับฟังความสนุกมารับฟัง ความรู้ทั้งทางด้านวิชาการทางด้านอื่นๆเยอะแยะมากมายนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็แนะนำเป็นโครงการที่ ควรจะ เป็นโครงการที่น่าสนใจมากที่จะเข้าร่วมนะคะไม่เสียหายนะคะเข้ามาเลยใช้เวลาช่วงนี้ช่วงที่เรายังไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะช่วงที่เราออนไลน์นะคะเข้ามาได้เลยนะพวกอาจารย์แล้วก็รุ่นพี่ยินดีมากพร้อมที่จะ
ค่ะ
แชร์ประสบการณ์แชร์ข้อมูล
อืม
ทุกๆด้านทุกคนถามได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็แล้วแต่นะคะอันนี้อาจารย์พูดรวมๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีคำถามค่ะอาจารย์น้องถามว่าการเข้าค่ายจำเป็นต้องสมัครอะไรเข้ามาไหมครับผมจะได้เตรียมตัวได้ครับสำหรับวิธีการสมัครเนี่ยมีอยู่ที่หน้าเว็บไซต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้องๆสามารถสแกน QR code ที่หน้าเว็บไซต์ตรงที่แบนเนอร์ตัวนี้นะคะสมัครไปแล้วก็จะสแกน
ค่ะ
QR code แล้วเข้าสู่ระบบ น้องๆที่ยังไม่ลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนเข้าสู่ระบบนะคะแล้วก็เลือกประเภทเลือกค่ายที่น้องสนใจจะเข้าร่วม
ค่ะ
เหมือนอย่างที่พี่คุยกันหลายๆไลฟ์ที่ผ่านมาว่าตอนนี้เนี่ย มันเป็นช่วงเขาเรียกหัวเลี้ยวหัวต่อของน้องม.6 ใช่ไหมคะอาจารย์
ว่าจะเลือกเรียนอะไรดี
ใครที่สามารถรู้ตัวก่อนเนี่ยจะได้รับสิ่งดีๆก่อน
ค่ะ
เลือกก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ อยากให้อาจารย์ เพิ่มเติมค่ะมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเชิญหรือเชิญชวนน้องๆมาทำกิจกรรมอาจจะไม่ใช่รอบค่าย น้องหลายคนอาจจะยัง
ค่ะ
รอบค่ายยังไม่สมัครละแต่ว่าเราเป็นรอบพอร์ตรอบโควต้าหรือรอบหลังๆอยากให้อาจารย์เชิญชวนไม่ว่าจะเป็นรอบไหนก็ตามค่ะลองมาสมัครที่คณะวิทยาศาสตร์สาขาวิชาคณิตศาสตร์นะคะอาจารย์
ค่ะ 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 อาจารย์ ก็ เชิญชวนนะคะเด็กๆหรือ นักเรียนคนไหนที่ ยัง ที่สนใจทางวิทยาศาสตร์นะคะไม่ว่าจะเป็น สาขาไหนก็แล้วแต่นะคะโดยเฉพาะคณิตศาสตร์นะคะ <laughs> โดยเฉพาะคณิตศาสตร์นะคะ มาเลยนะคะมาเลยมาหาประสบการณ์อย่างน้อยเรามาหาประสบการณ์นะคะมาหาประสบการณ์ในการสัมภาษณ์หรือเหล่านี้เผื่อเราจะได้ยินได้ประสบการณ์จากอาจารย์ที่สัมภาษณ์หรือเพื่อนๆหรือรุ่นพี่นะคะเราจะได้เป็นการประกอบการตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะคะ อาจารย์ก็ เชิญชวนนักเรียน ทุกคนนะคะมาสมัครในหลายๆรอบไม่ว่าจะเป็นรอบค่ายหรือรอบTCAS หรือ TCAS หลายๆรอบนะคะลองมาดูมาดูอันดับแรกมาดูบรรยากาศ
ค่ะ
นะคะมาดูบรรยากาศแล้วก็มาดู สิ่งที่อาจารย์แชร์หรือรุ่นพี่แชร์นะคะว่าเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ เราอยากให้น้องๆมาเห็น
ต้องลองใช่อยากให้มาเห็นก่อนเดี๋ยวค่อยตัดสินใจนะคะอย่างน้อยมาเห็นนะคะค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะเลือกก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ
เลือกก่อน
โครงการนี้นะคะก็คือเป็นโครงการส่งเสริมการสร้างทัศนคติและแรงจูงใจเพื่อคัดเลือกเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีชื่อก็บอกแล้วนะคะเพื่อสร้างแรงจูงใจในการเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยฉะนั้นน้องๆนะคะ
ค่ะ
หลายคนตอนนี้อาจจะยังตัดสินใจไม่ได้สมัครเข้าค่ายกับเพื่อนมากับเพื่อนเพื่อนชอบเพื่อนเขารู้ตัวแต่ว่าเรายังไม่รู้ตัวเลยแต่เราสมัครมากับเพื่อนพอวันที่มาเข้าค่ายจริงๆแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบรู้สึกว่าไม่ใช่
ค่ะ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะมาเราอยากให้น้องมาได้ประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงจากทั้งอาจารย์ทั้งรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนๆร่วมกันมาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ มาลองมา ค่ะ
ทีนี้โครงการค่ายนี้เราเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคมนะคะจะปิดรับสมัคร 31 กรกฎาคมนี้น้องๆที่ยังไม่สมัครอย่าลืมนะคะว่าต้องรีบรับสมัคร1คน1ค่าย1สิทธิ์เท่านั้นและโครงการนี้เป็นโครงการฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียว ส่วนเอกสารการสมัครนะคะ น้องๆก็สมัครแล้วไม่ต้องส่งเอกสารนะคะ ยกเว้นคณะเภสัชศาสตร์ ต้องส่งเอกสารมาที่อีเมลที่ขึ้นไว้ที่หน้าเว็บไซต์ น่าจะเป็นช่วงท้ายแล้วค่ะอาจารย์
ค่ะ
อยากให้อาจารย์ฝากอะไรเล็กๆน้อยๆกับน้องๆอีกครั้งหนึ่งอะค่ะอาจารย์ก่อนปิดรายการ
อาจารย์ก็เชิญชวนเด็กๆทุกคนนะคะมาเลยมาลองเลยค่าย
ค่ะ
Dream to Science นะคะมาลองให้เห็นว่าเป็นยังไงนะคะแล้วเราค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะคะมีทั้ง สาระความรู้ด้านวิชาการสาระ ความบันเทิงด้วยนะคะพวกเราจะไม่พลาดความบันเทิงนะคะ
อืมค่ะ
พวกเราจะได้รับความรู้ในหลายๆสาขานะคะไม่ใช่เฉพาะสาขาคณิตศาสตร์แต่ว่าทุกๆสาขาแต่ถ้าเราชอบคณิตศาสตร์มาเรียนคณิตศาสตร์เลยไม่มีพื้นฐานไม่เป็นไรเราจะไปด้วยกัน
อืม
อาจารย์พร้อมที่จะ ไปด้วยกันตั้งแต่ step หนึ่งเลยไปจนถึงส่งให้พวกเราได้จบได้งานทำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะค่ายของคณะวิทยาศาสตร์นะคะค่าย Dream to Science มีจัด2รอบนะคะวันที่
ค่ะ
21 สิงหาแล้วก็วันที่ 4 กันยาน้องๆ
แล้วก็วันที่ 4กันยายน
ตอนนี้คณะเปลี่ยนแล้วนะคะก็คือจัดเป็นออนไลน์ทั้ง2 รอบนะคะ
ออนไลน์ค่ะจะเป็นออนไลน์ค่ะ
ก็น้องๆไม่ต้องทำอะไรค่ะเตรียมใจ
เตรียมใจอย่างเดียว
เตรียม ตัวให้พร้อมค่ะ
<laughs> ค่ะ
ไม่ต้องมาที่มหาวิทยาลัยนะคะเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ก็ค่อนข้างจะตึงเครียดอยู่
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ เราก็เลยให้น้องๆปลอดภัยนะคะ ช่วงท้ายแล้วมีคำถามก็คือ
ได้เลยค่ะ
อ๋อน้องถามว่าค่ายที่จะไปมีความเป็นไปได้ไหมคะที่จะได้ไปหรือว่าอาจจะงด ไม่ได้งดค่ายค่ะแต่ว่าก็คือเปลี่ยนรูปแบบการจัดกิจกรรมเป็นจาก
ไม่ได้งดค่ายค่ะ
onsite เป็นออนไลน์
ค่ะ
ค่ะก็มีเดี๋ยวจะมีประกาศของมหาวิทยาลัยน้องๆก็รอติดตามค่ะว่าค่ายไหนที่จะเปลี่ยนจาก onsite เป็นออนไลน์บ้างนะคะจริงๆเสียดายนะคะอาจารย์อยากให้น้องมาที่มหาวิทยาลัย
ใช่ อาจารย์ทำค่าย Dream to Science มา 2-3 ปีแล้วสนุกมากนะคะพวกเราก็จะมีของรางวัลมีอะไรเหล่านี้นะคะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
แต่มีแนวโน้มค่ายที่2มีแนวโน้มก็จะเป็นออนไลน์เหมือนกันดัง
ใช่ค่ะ
นั้นออนไลน์หมดนะคะอาจารย์
ค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะโอกาสหน้าถ้าเกิดว่าน้องๆได้มาเรียนที่มหาวิทยาลัยก็
ใช่โอกาสหน้า ใช่กิจกรรมเยอะค่ะ
ค่ะก็จะได้พบกับอาจารย์ทั้งรุ่นพี่นะคะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ สำหรับช่วงท้ายของไลฟ์วันนี้นะคะก็อยากเชิญชวนน้องๆนะคะที่ยังไม่ได้สมัครโครงการส่งเสริมการสร้างทัศนคติและแรงจูงใจนะคะจะปิดรับสมัครแล้วนะคะวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 นี้นะคะใครที่ยังไม่ได้สมัครใครที่ยังลังเลอยู่ใครที่กดยกเลิกไปอย่าลืมกดสมัครใหม่นะคะ 31 กรกฎาคมนี้ปิดรับสมัคร1คน1ค่าย1สิทธิ์อยากให้น้องๆได้มาร่วมกิจกรรมกับเราจริงๆค่ะแล้วก็หวังว่าน้องๆจะให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมกับเรา พบกันใหม่กับไลฟ์แนะนำมหาวิทยาลัยหน้าแล้วก็ ขอให้น้องๆทุกคน <laughs> ดูแลสุขภาพนะคะ รักษาระยะห่างทางสังคมค่ะ Social Distancing แล้วก็ ดูแลทานอาหารสุกร้อนนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือนะคะ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพัชรีวงศาสนอาจารย์ประจำภาควิชาคณิตศาสตร์สถิติและคอมพิวเตอร์เป็นอย่างสูงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวน้องๆที่มาเข้าค่าย Dream to Science เนี่ยพบกับอาจารย์แน่นอน แล้วก็ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟัง เจอกันไลฟ์ต่อไป เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นไลฟ์ของคณะแล้วก็สาขาอะไร ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ